เคยสังเกตไหมครับว่า ชื่อเมนูอาหารบางอย่างเนี่ยมันชวนให้เราสงสัยมากกว่าชื่ออื่นๆ
อืม ยังไงคะ
คืออย่างไข่เจียว ไข่ดาว หรือว่าแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ชื่อมันก็บอกตรงๆเลยว่าคืออะไร แต่พอเราเจอคำว่าไข่ลูกเขย
อ๋อ
จู่ๆมันก็เหมือนมีม่านละครเปิดขึ้นมาเลยนะ มันฟังดูมีเรื่องราว มีปมอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าต้องมีที่มาที่ไปแน่ ๆ ไม่น่าจะธรรมดา
ใช่เลยครับ แล้วความสงสัยเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ เรามีข้อมูลอยู่ในมือ2ชุด ที่ดูเผินๆแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยนะ
ค่ะ
จุดแรกก็คือสูตรทำไข่ลูกเขยทั่วไปเลย กับอีกชุดหนึ่งที่เป็นข้อมูลขนาดใหญ่มากจากแอปพลิเคชัน Lemon Aid
อ๋อ แอป Lemon Aid
ครับ ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ประสบการณ์จริง สารพัดแง่มุมของความสัมพันธ์ระหว่างแม่ยายกับลูกเขย แล้วก็พ่อตากับลูกเขยด้วย
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ภารกิจของเราก็คือการสำรวจดูว่า ความสัมพันธ์ที่มันทั้งซับซ้อน อบอุ่น แล้วก็ตึงเครียดในสังคมไทยเนี่ย มันไปเกี่ยวพันกับชื่อเมนูอาหารจานนี้ได้ยังไง
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากค่ะ เพราะว่าชื่ออาหาร โดยเฉพาะอาหารที่อยู่กับเรามานานๆ มันมักจะเป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่เก็บเอาวัฒนธรรม ค่านิยม หรือแม้กระทั่งเรื่องในครอบครัวเอาไว้เลยอะ
อืม
การจะไขปริศนาชื่อไข่ลูกเขย เราเลยอาจจะต้องวางตะหลิวลงก่อน แล้วหันไปสำรวจเรื่องราวชีวิตของผู้คนแทน ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานี่ถือว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ที่สุดก่อนเลยดีกว่า นั่นคือตัวอาหารเอง จากข้อมูลทุกแหล่งบอกตรงกันเลยครับว่า ไข่ลูกเขยก็คือการเอาไข่เป็ดหรือไข่ไก่ไปต้มให้สุก
ค่ะ ต้มแล้วก็ปอกเปลือก
ใช่ครับ แล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆ จนผิวข้างนอกเหลืองกรอบ
หัวใจสำคัญที่ทำให้ไข่ทอดธรรมดากลายเป็นไข่ลูกเขยได้ ก็คือน้ำราดรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนี่ละค่ะ ที่ส่วนใหญ่ก็จะทำจากน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา
เคี่ยวรวมกันจนข้นๆเหนียวๆพอดีพอดี
ใช่ค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมเจียวกับพริกทอดอีกหน่อยเพื่อเพิ่มความหอม
ใช่เลยครับ ในข้อมูลยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจด้วยนะ อย่างเช่น การต้มไข่แค่ 7-9 นาที
อ๋อ เพื่อให้ไข่แดงมันเยิ้มๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ให้ไข่แดงข้างในยังมีความฉ่ำเยิ้มอยู่ หรือบางสูตรก็แนะนำให้คลุกแป้งสาลีบางๆก่อนทอด
เพื่อให้มันกรอบนอกนุ่มในมากขึ้น
ถูกต้องครับ แต่จุดที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ แม้ว่าทุกแหล่งข้อมูลจะอธิบายวิธีทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะ
ค่ะ
แต่กลับไม่มีแหล่งข้อมูลไหนเลยที่บอกว่าทำไมถึงชื่อไข่ลูกเขย
อืม
เหมือนเป็นความลับที่ทุกคนรู้กัน แต่ไม่มีใครเขียนเอาไว้ในตำราอาหารเลย
นั่นคือสัญญาณแรกที่บอกเราเลยค่ะว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ในจานอาหารหรือว่าในครัว
อ๋อ
แต่มันอยู่ในบริบททางวัฒนธรรมที่อยู่ล้อมรอบอาหารจานนั้นอยู่ มันเหมือนกับว่าตัวอาหารเป็นแค่เวที แต่ตัวละครสำคัญคือแม่ยายกับลูกเขย
น่าสนใจมากครับ
เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการหาข้อเท็จจริงเพียงหนึ่งเดียวไปสู่การทำความเข้าใจโลกของความสัมพันธ์นี้ ซึ่งข้อมูลจาก Lemonade ที่เรามีน่าจะพาเราเข้าไปสำรวจโลกใบนั้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เหมือนเปิดประตูสู่หลังบ้านของครอบครัวไทยเลยนะครับ ข้อมูลจาก Lemon 8นี่มันมีทุกเฉดสีของความสัมพันธ์จริง ๆ ผมอยากจะเริ่มจากมุมที่อบอุ่นก่อนละกัน อ่านแล้วรู้สึกดีมากๆ
ค่ะ
มีเรื่องเล่าที่น่าประทับใจเยอะเลยครับ อย่างเรื่องที่แม่ยายจะคอยหุงข้าวเผื่อลูกเขยทุกวัน ซึ่งเจ้าของโพสต์เขาเล่าว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการยอมรับเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม ไม่ใช่แค่ข้าวสวยร้อนๆ แต่เป็นความรักความใส่ใจ
ใช่เลยครับ
การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ ในวัฒนธรรมไทย มันคือการแสดงออกว่าที่นี่คือบ้านของเธอเหมือนกัน เป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย
ใช่ครับ หรืออย่างเรื่องที่ลูกเขยพาแม่ยายไปเที่ยว ไปลอยกระทง หรือทำกิจกรรมในครอบครัวร่วมกันอย่างไปทำนาด้วยกันก็ยังมีนะ
โห
มันเป็นภาพที่แสดงถึงความผูกพันที่นอกเหนือไปจากสถานะทางกฎหมายแล้ว มีโพสต์หนึ่งที่ผมชอบมาก เขาเขียนหัวข้อว่า เมื่อคุณถูกรักจากลูกชายใครสักคนที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี แล้วก็เล่าว่าแม่ยายรักและเอ็นดูลูกเขยคนนี้มาก จนบางทีก็รักมากกว่าลูกสาวตัวเองเสียอีก
เหมือนได้ลูกชายเพิ่มมาอีกคนจริง ๆ
ใช่ครับ เหมือนได้ลูกชายเพิ่มมาอีกคน
นั่นคือภาพในอุดมคติเลยนะคะ คือการได้สมาชิกครอบครัวเพิ่มเข้ามา เป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายมีความสุข แต่ในอีกมุมนึงมันก็มีความกลัวว่าจะเสียลูกสาวไปเหมือนกัน
อืม
ซึ่งความรู้สึกกลัวการสูญเสียนี่แหละค่ะ ที่น่าจะเป็นที่มาของความตึงเครียดที่เราเห็นในโพสต์อื่น ๆ ใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ พอพลิกมาดูอีกด้านหนึ่ง บรรยากาศเป็นเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย มีโพสต์ที่กลายเป็นไวรัลเลยนะ ชื่อว่าพ่อตา vs ลูกเขย
ค่ะ
ที่เล่าถึงปัญหาจุกจิกกวนใจที่เกิดขึ้นตอนที่ลูกเขยย้ายเข้าไปอยู่บ้านพ่อตา คือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากในชีวิตประจำวัน แต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างความอึดอัดได้มหาศาล
เรื่องแบบไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ เช่น ลูกเขยเดินเสียงดังบนบ้านไม้ ซึ่งอาจจะรบกวนพ่อตาที่กำลังพักผ่อน อาบน้ำเสียงดัง อันนี้พีคมาก
ค่ะ
คือพ่อตาแอบนับจำนวนขันที่ลูกเขยตักราดตัวด้วย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ คือมันสะท้อนความรู้สึกถูกจับตามองตลอดเวลาได้ชัดเจนมาก แล้วยังมีเรื่องการวางแก้วกาแฟแล้วไม่ล้างทันที หรือกลับบ้านดึกแล้วไม่รีบล็อกประตู ทั้งหมดเนี้ยกลายเป็นคะแนนติดลบในสายตาพ่อตาไปหมด
โอ้โห การนับจำนวนคันนี่มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเสียงดังแล้ว แต่มันคือการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมทุกฝีก้าวของคนนอกที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
ใช่เลย
มันคือการมองหาข้อบกพร่อง เพื่อยืนยันความเชื่อบางอย่างที่อาจจะมีอยู่แล้วในใจ เช่น คนนี้จะดูแลลูกสาวเราได้จริงๆเหรอ
ใช่เลยครับ ผลกระทบมันเลยตกอยู่ที่คนกลางคือลูกสาว ที่ต้องคอยรับมือกับความขัดแย้งนี้จนรู้สึกแย่ ส่วนตัวลูกเขยเองก็อึดอัด เพราะรู้สึกว่าพยายามปรับตัวแค่ไหนก็ยังไม่ดีพอในสายตาพ่อตาอยู่ดี
อืม
ความขัดแย้งนี้รุนแรงถึงขั้นที่พ่อตาเคยพูดกับลูกสาวว่า อยากให้เลิกกันไปเลย เพราะมองว่าลูกเขยคนนี้ไม่มีความรับผิดชอบพอที่จะดูแลลูกสาวของตัวเองได้
ข้อมูลชุดนี้สะท้อนภาพของช่วงทดลองงานของลูกเขยได้ชัดเจนมากค่ะ ไม่ว่าลูกเขยคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ มีหน้าที่การงานดีแค่ไหน แต่เมื่อก้าวเข้ามาในบ้านของภรรยา สถานะของเขาก็เหมือนกลับไปเป็นน้องใหม่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา
เป็นพื้นที่ของการถูกตัดสิน
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ของการถูกตัดสินที่มีทั้งความรักความห่วงใยของพ่อตาแม่ยายเป็นเดิมพัน ซึ่งบางครั้งความห่วงใยที่มากเกินไปก็แปรสภาพเป็นความกดดันได้
ที่น่าสนใจคือ ผมรู้สึกว่าแรงกดดันที่ลูกเขยเจอมันต่างจากที่ลูกสะใภ้เจอนะครับ ในข้อมูลมีโพสต์หนึ่งวิเคราะห์ไว้ได้น่าฟัง
ค่ะ
เขาบอกว่าปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มักจะถูกมองว่ามีมากกว่าและรุนแรงกว่า เพราะแม่ผัวอาจจะมีความรู้สึกเป็นเจ้าของลูกชายสูงกว่า และคาดหวังว่าลูกสะใภ้ต้องเข้ามาดูแลลูกชายของตนให้ดี
ในขณะที่แม่ยายอาจจะมองลูกเขยเป็นส่วนขยายของลูกสาวที่ตัวเองรัก คือถ้ารักลูกสาวก็พร้อมที่จะเผื่อแผ่ความรักนั้นไปถึงคนที่ลูกสาวเลือกรักด้วย
อืม
แต่แน่นอนว่าก็ต้องผ่านการสแกนอย่างเข้มข้นก่อน ซึ่งจุดนี้มันทำให้ฉันฉุกคิดขึ้นมานะคะ ว่าในเมื่อความสัมพันธ์ของฝั่งลูกสะใภ้ก็เข้มข้นไม่แพ้กัน แล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินชื่อเมนูอาหารดัง ๆ ที่มีคำว่าสะใภ้อยู่ในชื่อบ้างเลยล่ะคะ
เออจริงด้วยครับ
อย่างแกงส้มลูกสะใภ้หรือผัดกะเพราลูกสะใภ้มันไม่เคยมีเลย
เป็นข้อสังเกตที่คมคายมากครับ ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลยจริง ๆ หรือว่าสังคมคาดหวังบทบาทการพิสูจน์ตัวเองผ่านฝีมือทำอาหารจากลูกเขยมากกว่าลูกสะใภ้ซึ่งก็ฟังดูย้อนแย้งกับธรรมเนียมเดิมๆเหมือนกันนะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าการทดสอบลูกเขยมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เฉพาะเจาะจงกว่า ในขณะที่การทดสอบลูกสะใภ้มันอาจจะครอบคลุมทุกมิติของการใช้ชีวิต จนไม่สามารถสรุปลงมาในอาหารจานเดียวได้ นี่เป็นแค่ข้อสมมติฐานนะคะ แต่ก็น่าเก็บไปคิดต่อ
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ความสัมพันธ์นี้มันเข้มข้นถึงขนาดที่ถูกนำไปสร้างเป็นคอนเทนต์ด้วย ในข้อมูลมีพูดถึงซีรีส์ออนไลน์เรื่องแม่ยายกับลูกเขย The Series
อ๋อ มีเป็นซีรีส์เลย
ใช่ครับ ที่มีตัวละครอย่างบักเซียงกับกระถิน ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ใช้งานบางกลุ่มมาก สะท้อนว่าปมความสัมพันธ์นี้มันเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างเรื่องราวดราม่าโศกนาฏกรรมความรักที่ซับซ้อนได้เลย
มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีพลังทางอารมณ์สูงมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ฉายภาพให้เราเห็นสเปกตรัมที่กว้างมากของความสัมพันธ์ในครอบครัวไทยนะคะ มันมีตั้งแต่ความรักความเอ็นดูเหมือนลูกในไส้ ไปจนถึงความไม่ไว้วางใจและความขัดแย้งที่เหมือนระเบิดเวลา
เป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยความคาดหวังจากทั้งสองฝ่าย
พอเราเห็นภาพความขัดแย้งกับภาพที่อบอุ่นแบบสุดขั้วขนาดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็ย้อนกลับมาครับ แล้วทั้งหมดนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับไข่ทอดราดซอสเปรี้ยวหวานจานนั้นกันแน่
ฉันว่าเรามีจิ๊กซอว์มากพอที่จะเริ่มต่อภาพแล้วล่ะค่ะ จากการสำรวจข้อมูลมาทั้งหมด ฉันคิดว่า ชื่อไข่ลูกเขยอาจจะไม่ได้มาจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยเฉพาะ แต่มันคือการทำงานในเชิงอุปมาอุปไมยมากกว่า
อุปมาอุปไมยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือชื่อนี้มันอาจจะหมายถึงอาหารในสถานการณ์ของลูกเขย ลองคิดภาพตามนะคะ
ครับ
สมมติว่าลูกเขยต้องไปเยี่ยมบ้านแม่ยายเป็นครั้งแรก แล้วอยากจะแสดงฝีมือทำอาหารเพื่อเอาใจ แต่ตัวเองก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง
อืม
ไข่ลูกเขย ซึ่งทำง่ายมาก แค่ต้มไข่ ทอดไข่ แล้วทำน้ำราด ก็อาจจะเป็นเมนูที่ปลอดภัยที่สุดในการโชว์ฝีมือเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างความประทับใจ
อ๋อ เป็นเมนูกันตายสำหรับลูกเขยว่างั้นเถอะ เป็นการพิสูจน์ตัวเองด่านแรกที่ง่ายที่สุด เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากครับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่มองได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เราลองพลิกมุมมองดูบ้าง ถ้าเกิดคนที่ทำคือแม่ยายทำให้ลูกเขยกินล่ะคะ
ความหมายก็อาจจะเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ ความหมายมันอาจจะเปลี่ยนไปเลย มันอาจจะเป็นเมนูต้อนรับที่เรียบง่าย แสดงถึงความเอ็นดูแบบไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก หรือในทางกลับกัน
หรือ
มันอาจจะเป็นเมนูที่แม่ยายทำให้แบบเสียไม่ได้ เป็นเมนูง่าย ๆ ที่สื่อเป็นนัยยะว่าทำให้กินแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ยังไม่แน่ใจในตัวเธอเท่าไหร่
แปลว่า ความหมายของมันขึ้นอยู่กับว่า ใครเป็นคนทำให้ใครกินอย่างนั้นสินะครับ โอ้โห นี่มันลึกซึ้งกว่าที่คิดว่าเยอะเลยนะ
ค่ะ
สิ่งที่ผมว่ามันฉลาดมาก ๆ ของชื่อนี้คือความคอนทราสต์นี่แหละ ตัวอาหารเองมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนเลย ใคร ๆ ก็ทำได้ แต่ชื่อของมันกลับไปผูกอยู่กับความสัมพันธ์ที่จัดการยากและละเอียดอ่อนที่สุดเรื่องหนึ่งในโครงสร้างครอบครัวไทยเลย
ใช่ค่ะ จุดที่น่าทึ่งของเรื่องนี้ก็คือ ชื่อไข่ลูกเขยมันทำงานในระดับสัญญา มันเป็นเหมือนรหัสทางวัฒนธรรมที่คนไทยส่วนใหญ่เข้าใจร่วมกันโดยไม่ต้องอธิบาย
อืม
เมื่อเราได้ยินชื่อนี้ภาพในหัวมันไม่ใช่แค่ไข่ทอดราดซอสอีกต่อไป แต่มันคือภาพของความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งความรัก ความคาดหวัง การพิสูจน์ตัวเอง ความอึดอัด หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อยๆที่ซ่อนอยู่ใต้พรม
เหมือนชื่อนี้มันแบกรับเรื่องราวทั้งหมดของคนที่เป็นลูกเขยเอาไว้ในคำคำเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ ชื่อนี้มันประสบความสำเร็จอย่างงดงามในแง่ของการสร้างเรื่องราว มันทำให้เมนูอาหารธรรมดาธรรมดากลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำและชวนคุยขึ้นมาทันที
จริงด้วยครับ
มันแฝงไปด้วยในของการทดสอบฝีมือ การเอาใจ หรือบางทีอาจจะเป็นการประชดประชันเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ดังนั้นแม้ว่าข้อมูลที่เรามีจะไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายว่า ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้เป็นคนแรก
ครับ
แต่เราได้ค้นพบพลังของชื่อ ที่สามารถสรุปรวมเอาความซับซ้อนทางวัฒนธรรมทั้งหมดอัดแน่นเอาไว้ในอาหารเพียงจานเดียวได้สำเร็จ
เป็นการสรุปการเดินทางของเราในวันนี้ที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เราเริ่มต้นจากความสงสัยเล็ก ๆ ในชื่ออาหารที่คุ้นเคย แต่การเจาะลึกลงไปในข้อมูล กลับพาเราไปสำรวจภูมิทัศน์ความสัมพันธ์ในครอบครัวไทย ที่ทั้งอบอุ่น ตึงเครียด และเต็มไปด้วยสีสันอย่างไม่น่าเชื่อ
และถึงแม้เราจะยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน100%ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ หรือตั้งขึ้นเพราะเหตุการณ์อะไรกันแน่ แต่ฉันว่าเราได้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น ว่าทำไมชื่อนี้ถึงทรงพลังและยังคงอยู่คู่ครัวไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่ชื่อเมนู แต่มันคือบทสรุปของบทบาททางสังคม บทหนึ่งเลยทีเดียว
และก่อนที่เราจะจากกันไป ฉันอยากจะวนกลับมาที่คำถามที่ฉันเคยชวนคิดไว้นะคะ
ครับ
ตลอดการพูดคุยของเรา เราเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ของแม่ผัวลูกสะใภ้ก็มีความเข้มข้นและซับซ้อนไม่แพ้กันเลย แล้วทำไมเราถึงไม่เคยเห็นเมนูอาหารยอดนิยม ที่ชื่อมีคำว่าสะใภ้อยู่ในนั้น
นั่นสิครับ พอคิดตามแล้วมันก็แปลกจริง
การตั้งชื่ออาหารแบบนี้ มันอาจจะกำลังสะท้อนบทบาทและความคาดหวังที่สังคมมีต่อลูกเขย และลูกสะใภ้แตกต่างกันอยู่ลึกๆก็ได้นะคะ
ๆ อืม
การที่ลูกเขยถูกนำชื่อไปผูกกับเมนูอาหาร อาจจะหมายความว่าการทดสอบของเขาเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจน เป็นรูปธรรม แต่การทดสอบของลูกสะใภ้อาจจะกว้างขวางและจับต้องได้ยากกว่านั้นมาก จนไม่สามารถสรุปได้ในอาหารจานเดียว นี่คือคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราทุกคนได้ไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้เราต้องกลับไปมองเมนูอาหารบนโต๊ะ ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ